สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับว่าระยะทางนะครับ เราจะทดสอบมาที่ร้อยเมตร ตอนนี้ผมได้เอาเราเตอร์นะครับ power bank นะครับ วิธีการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทีมงานนะครับ นำมือถือนะครับ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ โอเค นะครับทีมงานเราน่าจะเดินถึงแล้วนะครับแต่ผมขออนุญาตวาง วางวางตัวเราเตอร์ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะนู่น นะครับ สัญญาณยังเต็มอยู่นะครับอ่ะลองลอง speed test ดูหน่อย ก็ยังโอเค นะครับ
ให้ดูว่าเชื่อมต่อ
ให้เราสังเกตดูความเร็วนะครับ ในช่วงเปลี่ยนคลิปเนี่ยเห็นไหม เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย
อยู่ในคุกดีๆทำงานอีกไม่กี่เดือนก็จะได้ออกคุกกันแล้ว
คือกดปึ๊บคือมาเลย
จู่ๆเพื่อนๆนักโทษสามคนนี้ก็ เมื่อมนุษย์สามารถอัปโหลดสมองของตัวเองขึ้นไปอยู่ในระบบ
โอเค